เช็คความเค็มเมนูแกงไทยจะเค็มขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เมนูแรกต้มยำกุ้งอาหารประจำชาติไทยครับ ดูจากสีแล้วน่าจะเผ็ดนะฮะ โอ้โห ไปที่ 72 เลยนะครับ เข้าขั้นเค็มมากๆนะฮะ เมนูต่อไปแกงส้ม เมนูนี้ผมชอบมาก เดี๋ยวไปดูกันครับ ปกติผมชอบกินแกงส้มกับไข่เจียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแกงส้มของโปรดจะเท่าไหร่ เอ้า แรงกว่าต้มยำกุ้งอีก ขึ้นมาที่ 81 นะครับ สงสัยคงต้องพักกันไว้ก่อนแล้วนะครับ แกงส้มเนี่ย อันต่อไปแกงจืดครับ มันจะจืดสมชื่อหรือเปล่า อันนี้ผมแอบลุ้นนะ เพราะอยากรู้จริงๆ เฮ้ย น้ำมีความดูใส อยู่ที่ประมาณ 44%นะครับ เค็มมากๆเหมือนกันนะฮะ แกงจืดแต่ไม่จืดสมชื่อเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีส่วนประกอบอื่นอยู่ที่เขาใส่ไปด้วยนะครับ เมนูต่อไปพะโล้เฮ้ยเกินคาดพะโล้อะไรเนี่ย ความเค็มทะลุเกิน100ไปแล้ว ไม่รู้เขาใส่ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ชามนี้มามืดของจริงทุกคน ใครเป็นแฟนพะโล้ก็รักษาไตกันดีๆด้วยนะครับทุกคน มากันที่เมนูสุดท้ายครับ แกงเขียวหวาน ผมชอบกินกับขนมจีนครับ คนดูชอบกินกับอะไร คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ โอ้โห เกินคาดอีกแล้วทุกคน ทะลุไป100เลย เข้าขั้นทะเลเดดซีครับ เค็มมากๆ โอ้โห ใครจะกินเมนูไหนก็ลองดูเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับ รู้นะว่ามันเค็มอ่ะ แต่จะให้เลิกได้ไงมันอร่อยใช่ปะล่ะ ครั้งหน้าใครอยากให้วัดอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ